อะไรเนี่ย รถโคตรเปื้อนอะ มือใหม่หัดขับเหยียบร้อยยี่ต่างจังหวัดเหยียบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยคือไม่ต้องใช้แล้วแหละเขาคงจะด่าแม่แล้วแหละมึงมือใหม่จะซาแล้วมึงเหยียบรถขนาดนี้อะไรเงี้ยล่าสุดคือต้องเอารถไปล้างแล้วนะสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Oilly Channel อีกแล้วจ้า อ่ะทุกคนก็คือมีคนขอให้เรามาทำคลิปเปิดรถนะคะ เราก็เลยจะมาทำคลิปเปิดรถให้นะ ตอนนี้ก็เพิ่งไปธุระเสร็จกลับมาพอดีเลย ก็เลยเออจะมาทำคลิปให้ เพราะว่าไม่ได้มาทำคลิปเปิดรถให้นานแล้วแหละ มีคนขอมานานมาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดรถกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรถของเรานะคะ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ป้าย อุ้ยจริงก็เซ็นไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้หรอเนาะ ป้ายแดงมันยังไม่ได้จดทะเบียนอยู่ดี ตัวนี้จะเป็น ตัว Civic Turbo อาร์ เอส นะคะ ปีล่าสุดตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พาไปดูทีละจุดกันเลยนะคะ มายังไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนก่อนเลยอะเอาไปเริ่มฝั่ง ผู้โดยสารหรือฝั่งคนขับก่อนดี
คนขับ
เอาฝั่งคนขับก่อนอะไรเนี่ย รถโคตรเปื้อนอะ คือฝนตกเราก็เลยไม่สามารถล้างรถได้ เพราะว่าถ้าล้างไปแล้วเดี๋ยวมันก็สกปรกอยู่ดีนะคะ ทุกคนดูสภาพรถดิ จะมือก็จะเปิดไฟช่วยได้ไหมอ่ะก็อันนี้จะเป็นฝั่งที่นั่งของคนขับนะคะ ปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยขับรถเอง เพราะว่าเราจะมีคนขับรถนะคะ ฝั่งคนขับตัวนี้มันจะเป็นตัวล่าสุด ซึ่งว่าจะไม่ขอพูด detail เรื่องรถเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มารีวิวรถนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีวิวอะไรที่มันมีอยู่ในรถแล้วกันเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวล่าสุด ซึ่งมันจะต่างจากตัวเก่าตรงที่ว่าเขามีระบบเซนเซอร์ Honda Sensor Honda Sensing เนาะ มีระบบ Honda Sensing แล้วก็พวกความปลอดภัยอ่ะมันค่อนข้างจะสูงนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวเนี้ย ราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็คือหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะ ราคารถจะมาเริ่มตรงกลางเลยนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง ตรงกลางเนี่ยก็คืออุปกรณ์ก็มีแมสนะคะรกๆเนาะรถอะเราไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่เพราะส่วนมากเราจะไปแค่แบบออกเสาร์อาทิตย์หรือว่าต้อง อ่ะเปิดไฟก่อนหรือว่าต้องไปต่างจังหวัด แล้วก็ส่วนมากถ้าไปทำงานก็คือเราไม่ได้เอารถยนต์ไปเนาะเพราะว่ามันไม่มี พวกที่จอดรถมันจะลำบากนิดนึงก็เลยจะได้แค่ออกไปช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงที่กลับบ้านแค่นั้นนะคะ ก็มาตรงกลางเลยมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็น มะขามคลุกนะคะ ก็คือเอาไว้กินเวลาเดินทางแล้วมันง่วงๆเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแมสแมสใช้แล้วอะแกแมสใช้แล้วอ๋อนี่ยังไม่ได้ใช้ เป็นแมสที่เราเพิ่งใส่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเช็คลมยางเนาะมันใช้ได้จริงไหม ตัวเช็คลมยางที่ เอาไว้เช็คลมยางว่ากี่เปอร์เซ็นต์เขาก็จะมีบอกว่า เวลาใช้ก็เอานี้ไปจุไปจิ้มตรงจุกยางเหรอเอาไปจิ้มตรงจุกยางแล้วเขาก็จะบอกว่ายางของเราอ่ะ มีขนาด ลมอ่ะเท่าไหร่ แล้วก็มี ปากกานะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ออเดอร์ขนมปัง อันนี้ออเดอร์ขนมปัง ก็คือมีความรกๆนิดนึงแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งเนาะ ไม่รู้อะไรยังไงบ้าง เก็บคืนที่เดิม อ่ะ ก็ขวดน้ำนะคะ ต้องบอกไหมขวดน้ำก็คือเพิ่งไปวัดแขกมา ก็เลยมีขวดน้ำ เอาวางไว้ที่เดิมก่อนเนาะ ก็แก้วเยติ ตัวนี้ก็จะมีที่วางของในรถเนี่ยประมาณนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องทิชชู่นะคะ มาตรงคอนโซลหน้าบ้าง อันนี้ก็กล่องแว่นนะคะ แล้วก็ขยะอีกแล้วอะเธอ เอาไปทิ้ง ก็บูการ์ดนะคะ วางไว้ก่อน แล้วก็จะมีพระที่เวลาเราเดินทางอะเนาะ เราก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่รถของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> ลิปสติก มาตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นถุงพระนะคะ ถุงพระที่คุณแม่ของแฟนนะคะ เขาเอามาให้ มา อันนี้ก็จะเป็นตัวดูดกลิ่น ตุ๊กตาดูดกลิ่นนะคะ ที่มันจะไม่มีกลิ่นเนาะ อย่างเป็นคนที่แพ้น้ำหอม ที่แพ้กลิ่นน้ำหอมมากๆ คือได้กลิ่นน้ำหอมมันจะเวียนหัวเลย เวลาขึ้นแท็กซี่หรือว่าขึ้นแก๊ปอะ ที่เป็นรถยนต์เป็นรถคนอื่นอะ จะเมารถ เมาเลยอะ คือเมาแบบจะอ้วกเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยมีน้ำหอม ไอ้พวกนี้ก็เป็นน้ำหอมที่หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำหอมกลิ่นที่แบบพวกชาแนลอะไรพวกนี้ เออ อันนี้ไม่เหม็น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม่ต้องอธิบาย มา ต่อมาตรงข้างหน้ากัน ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีกระป๋องตังเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องตังเหรียญนะคะ ที่เอาไว้จ่ายค่าทางด่วน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องที่เอาไว้กล้องนะคะ แล้วก็คู่มือรถต่างๆ อันนี้ก็เอกสาร ส่องเข้าไปเห็นปะ ก็เป็นเอกสารอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีซองน้ำหอมอีกหนึ่งซอง ทิชชู่ แล้วก็ผ้ายันนะแปะจ้า รถเรา รถเราเป็นยังไงอะ อืม แล้วก็ด้านข้างตรงนั้น เดี๋ยวจะไปเปิดด้านหลังรถกัน ข้างหลังรถนะคะ ก็อันนี้จะเป็นหมอนผ้าห่มที่ได้มาจาก Honda ก็มันก็จะเป็นร่มเนาะ ซึ่งช่วงนี้ฝนตก ก็จะมีร่มอีกสองคัน ก็เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาตรงเนี้ยนุ่มมาก คือเป็นคนบ้าตุ๊กตามาก คือในห้องคือตุ๊กตาเต็มเลย บนรถก็ต้องมีตุ๊กตาอีก ทุกคน เพราะเวลาเราเดินทางหรือว่าต้องไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เออ เราอยากให้แบบนั่งรถแล้วมันรู้สึกสบายเนาะ เราก็จะต้องมีตุ๊กตา อันนี้เขาเรียกว่าหมอนรองคอ เออ แล้วก็มีหมอนรองคอนะคะ ผ้าห่มหมอนรองคอดูอ่ะบนรถนี่คือนอนได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ถามว่าได้ใส่ไหม ไม่ได้ใส่ อ่ะ เรามาช่องนี้ ช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวก อันนี้ก็จะเป็นหมวก แล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะ เวลาเราเดินทางเนาะ แล้วก็หมวกอีก แล้วก็หมวกอีก ทิชชู่ที่มันใส่ในนี้ไม่หมด แล้วก็อันนี้อะไรอะอ๋อป้ายมือใหม่หัดขับ คือตอนแรกอะคิดอยู่ว่าเฮ้ยฉันเพิ่งขับรถ ในกรุงเทพเราคิดว่าจะขับไม่เป็นแน่ๆขับไม่คล่องแน่ๆก็เลยไปสั่งป้ายมือใหม่หัดขับมาสรุปคือไม่ต้องใช้เพราะอะไรรู้ไหม มือใหม่หัดขับเหยียบร้อยยี่ต่างจังหวัดเหยียบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยคือไม่ต้องใช้แล้วแหละเขาคงจะด่าแม่แล้วแหละมึงมือใหม่ภาษาอะไรว่ามึงเหยียบรถขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แปะนะคะ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ ผ้าอนามัย คือมีผ้าอนามัยด้วยแกแล้วฉันมีทุกอย่างโอ้
เอาไปทิ้ง
ทิ้งไม่ได้มันเป็นยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะคือแบบบางทีเราฉุกเผื่อเราฉุกเฉินไงทุกคนมันต้องมี ทิชชู่แอลกอฮอล์หมดแล้วอ่ะเก็บไปที่เดิม
ขยะ ขยะทั้งนั้น
มันคือสิ่งของความจำเป็น
โลกสะสมของ
เป็นโรคสะสมของอันนี้จะเป็นตุ๊กตาดูดกลิ่นนะคะก็คือซื้อมาทั้งหมดเนี่ยสามตัวจริงๆซื้อมาสี่ตัวแล้วก็ให้น้องไปหนึ่งตัวคือตัวเนี้ยบอกมันจะมีความกว้างมากคือเราอะเอาเลือกที่จะเอาสี่ประตูเพราะว่าสี่ประตูอะคนนั่งโดยสารอะจะไม่อึดอัดจะไม่แคบถ้าเป็นห้าประตูมันจะถูกบีบเข้ามาเนาะแล้วมันจะแคบเพราะว่าเขาต้องเปิด เอ่อกระโปรงหลังถูกไหมแต่คือของเราอะจะเอาเป็นสี่ประตูเพราะเราชอบความที่แบบ คือสี่ประตูมันจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ข้อเสียของรถรุ่นนี้ก็คือว่าไม่มี แอร์ ไม่มีแอร์ไปดูที่หลังรถกันดีกว่าความฝุ่นสุดยอด อ่ะหลังรถก็จะมีกล่อง โฟมที่เมื่อวานไปพัทยามานึกว่าจะได้ซื้ออะไรกับ ผ้าคลุมรถที่ไม่ได้พับเพราะว่าเราขี้เกียจพับแล้วเดี๋ยวก็รื้อออกมาใหม่นะคะ นี่เขาจะมีถาดท้ายให้ลอง อันกล่องนี้มีอะไรอ่ะ
เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็อุปกรณ์แถม
อ๋อ อันนี้กล่องนี้ก็จะมีพวก
ใช่
ไขควง เครื่องดูดฝุ่น แล้วก็ อันนี้จะเป็นไว้ปิดกระจกรถ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดรถประมาณนี้ อ่ะหมดแล้ว ประมาณนี้แหละนะคะทุกคนก็มาเปิดรถให้แล้วเพราะว่ามีคนขอมาให้ทำนะคะก็มาทำให้แล้วเป็นประมาณนี้แหละหลักๆอ่ะไม่ค่อยได้ใช้รถอะไรเยอะก็คือจะใช้แค่กลับต่างจังหวัดแล้วก็ไปไหนมาไหนช่วงเสาร์อาทิตย์ ก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรรกๆเท่าไหร่นี่ขนาดไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะ <laughs> ยัง ยังขนาดนี้เลยอ่ะเออแล้วก็ล่าสุดคือต้องเอารถไปล้างแล้วนะ ต้องเอารถไปล้างแล้วนะโอ โอเคนะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะคือมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะแล้วก็อยากรู้ว่าเออรถรุ่นนี้มันขับดีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมาเล่าจากประสบการณ์นะคะ วันนี้แหละไปแล้วอยากให้ทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์